เชิญท่านทัศนาถึงเวลามอบความสำราญทูลไท บางระจันมอบผลงานตระการตาศิลปะโบราณนำวันการพัฒนาผู้ชมให้สมยาสมนามว่าเจ้าชายลิเก เด่นโด่งดังต้องสร้างความดี หน้าเวทีต้องมีเสน่ห์ ต้องสืบสานตำนานลิเก สมคะเนคู่ฟ้าเมืองไทย ด้วยน้ำงานเป็นของทุกท่าน แต่ผลงานเป็นของเจ้าชาย เราประยุกต์ทุกๆสไตล์ ทันสมัยถูกใจผู้ชมให้โชคดีให้โชคดีให้โชคดีมีความสุขให้โชคดีมีความสุขรู้จักสังคม เชิญพี่น้องทั่วแดนและแฟนๆที่มีอุดมแม้ท่านถูกอารมณ์หาไปชมตรงนั้นขอเชิญจะแสดงให้ดูอายรับอยู่ท่านผู้เจริญเจ้าภาพเราสรรเสริญเจริญเจริญมั่งมีเงินตรา เด่นโด่งดังต้องสร้างความดี หน้าเวทีต้องมีเสน่ห์ ต้องสืบสานตำนานลิเก สมคะเนคู่ฟ้าเมืองไทย ด้วยน้ำงานเป็นของทุกท่าน แต่ผลงานเป็นของเจ้าชาย เราประยุกต์ทุกๆสไตล์ ทันสมัยถูกใจผู้ชมให้โชคดีให้โชคดีให้โชคดีมีความสุขให้โชคดีมีความสุขรู้จักสังคม เชิญพี่น้องทั่วแดนและแฟนๆที่มีอุดมแม้ท่านถูกอารมณ์หาไปชมตรงนั้นขอเชิญจะแสดงให้ดูไอรับอยู่ท่านผู้เจริญเจ้าภาพเราสรรเสริญเจริญเจริญมั่งมีเงินตรา
เออ เออ คุณวัง มังสุรตาตนา เล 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 ผู้บัญชาการ ขององค์ท่าน เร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  มังนอ ระทา เล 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 ไม่หวั่นไหว เออ ยอดกุลพล ซ้ายขวา เล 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 สง่าสี ปูระวดี เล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  เรื่อง เรือไกล เล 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 ในสยามเออ เออ องวิน องชเว เล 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 สเน่ห์ คุณพล มังราโทตน เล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  รือนาม เลเล เล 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 สมปรารถนา เออ เออ พร้อม จะตี พื้นแผ่นดิน เล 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 เลเล กรุงศรีอโยธยา สืบเบื้องหน้า เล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  แผ่หรือไกล เล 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 สมวีระชน ข้าขอบใจ องวินองชเว มังลาโทราบู
ผู้ร่วมทาง มังราโท ผู้หญิง ยะโส ที่สุด คอยพูดพร่ำ ให้คำพูด ข้าจะ ไม่หยุด ใจกล้า
ฝีมือไวว่อง เจ้า องชเว ปราบพวกคนเกเกลียวกราด ขยันนำมา ด้วยความสามารถเรื่องนี้ถนัด นักหนา
เจ้าลาโบผู้กล้า ชอบขายค่าสงคราม คอยน้อมนอบ ตอบผู้นำ เจ้าอุปธรรมตัวข้า
กลั่นกรองก้องกู ผู้กล้า ที่มีนามว่า องวิน ไม่ให้ใครมาดูถูกพม่ากล้ามินไม่ยอมให้ทิน สิ้นค่า รวมอยู่ในเกณฑ์ เป็นผู้กล้า ต้องรู้ซึ้ง สถานการณ์ พม่าแน่ๆ ไม่ปล่อยเป็นแค่ตำนานเถิดด้วยจิตวิญญาณ รากยา จะศึก คราไหน ก็ได้ทั้งนั้น พร้อมเชิดราชัน บัญชา
ลงก็แล้ว ยังไม่ได้ร้องเลยเขาจะรู้ไหมฉันอยู่อัลบั้มไหนเนี่ย
อัลบั้มสุดท้าย
เหรอ
สืบไปเบื้องหน้า คงสมปรารถนาองค์มังนรธา พระผู้ครองแผ่นดินปุระวดี โดยนายทัพองวินองชเวมังลาโทราโบ และบุตรของกูมังลาย คำสั่งยังเป็นคำสั่ง บัดเพลานี้ ข้าพเจ้ามังสุรนาถ รับหน้าที่เบื้องยุคลบาท องค์สมเด็จมังนรธา ให้บุกตีทุกแคว้นที่เป็นพื้นแผ่นดินศัตรู ปัจจุบันนี้ ข้าต้องการให้เจ้าองวินองชเว ปลอมตน เป็นคนชาวพื้นดิน กรุงศรีอโยธยา โดยห้ามไม่ใครได้ล่วงรู้ ว่าเจ้าทั้งสองไม่ใช่ชายชาติพม่า
ข้าองค์วิน และองค์ชเว ยินดีจะรับภารกิจสำคัญนี้ด้วยชีวิต เข้าสู่พื้นบ้านสุพรรณบุรี
ใช่
เพราะที่นั่น ถ้าเราสามารถตีจนแตกได้ ก็คงไม่ไกลนัก ที่จะบุกเข้าสู่กรุงศรีอโยธยา
ข้าขอบใจเจ้า อันความคิด ความจงรักภักดี ถ้าองค์มังนรธาได้รู้เข้า คุณงามความดี คงมอบให้เจ้าเป็นแน่แท้องวินองเชเวย
ท่านเคยสอนข้าเสมอว่าถ้ารบ รู้เขารู้เรา ร้อยครั้ง เราก็ชนะร้อยครั้ง
เก่งเก่งเก่ง
มังลาโท การครั้งนี้ ข้าจะให้เจ้า เป็นทนายกองปีกขวา เข้าบุกตีแผ่นดินมลิตานาวสี โดยให้บุตรของกูมังลาย เป็นทนายกองปีกซ้าย ส่วนเจ้า คอยตามบุตรของข้ามังลาย
ครับผม
คนใดแล้วแต่ คิดทรยศต่อพื้นแผ่นดินปุระวดี มันผู้นั้น ไม่มีลมหายใจ แยกย้าย ทำตามหน้าที่เถิดองวินองชเว มังลาโท
เราจึงต้องตรองปลอมตัว เข้าพันพัว กลุ่มสุพรรณ ทำเพื่อพม่า ข้ามุ่งมัน รู้ทันไทย
รับคำสั่ง ประกาศสิทธิ์เอ่ยผู้ชงทรงชัย ดำรัสชัย เราสองพี่น้องสิง ถ้าอย่างนั้นไปกันเถอะพี่
ไปเถิด
ความรักเดินแนว แนวแน่ จึงเกิดรักแท้ ศรัทธา สุขสันต์หันษา เมื่อเปลวสี รักลูกจนนาที สุดท้าย มีเพอไพล ใจพันผูก รักเพียงแต่ลูกมังราย ความสุขของผู้เป็นแม่ ไม่ว่ามีเรื่องอะไรจะเกิดขึ้น แม่คนนี้ยอมได้ทุกอย่างแม้แต่ชีวิตก็ให้ลูกได้
มังเอ๋ย มังราย เอ๋ย ชายอย่างเรา ซึมเศร้า เหงาสวง เอ๋ยยามล่วงลา กรานกราบ แต่มารดา ข้ามังราย ห่วงจริง ดวงใจ ใน สัจจา
มีอะไรอะลูกมาวันนี้ มาอ้อนอะไรแม่
ยามทำเอ่ย ทำศึก เออเอยนึกเวทนา ชาวประชา ล้มตายเออเอย มาลายชน สร้าง ด้วยกุศล ทดแทนบาป เกรงสักวัน จะย้อนกลับ รับเบื้องบน ท่านแม่ ข้ามังลายไม่สบายใจช่วงนี้ ข้าเกรงว่าณเบื้องหน้า ถ้าหากว่าเป็นคำสั่งของพ่อท่าน มังสุรนาถ เคลื่อนทัพสู่ไทย ข้าคงทำใจไม่ได้ แม่ ขออย่าเป็นอย่างที่ข้าคิดเลยนะ
มังรายมานั่งใกล้ๆแม่สิลูกทำไมวันนี้ลูกมาพูดแปลกๆอะไรกันนี่ปกติแล้วมังรายของแม่นะออดอ้อนแม่น่ารักชอเราะเป็นเด็กยังไงก็ยังเป็นเด็กอย่างนั้นในสายตาของแม่แต่มาวันนี้ดูกิริยาท่าทางแปลกๆไปนะลูกอย่าคิดมากเลยลูกจ๋าสงครามมันมันเกิดได้ทุกครั้งแต่ทุกครั้งทุกคราแม่น่ะเชื่อว่าลูกของแม่เป็นคนมีความสามารถฝีไม้ลายมือหาใครเหมือนไม่เพราะฉะนั้นลูกของแม่ต้องเป็นคนเก่งนะลูกนะ
ทุกถ้อยคำของแม่ ข้ามังรายจะจดจำเอาไว้ จะไม่ทำให้แม่ต้องเสียใจ
ดีลูกเอาอย่างนี้เพื่อความลูกสบายใจ แหวนวงนี้ของแม่เนี่ยมันเป็นแหวนสำคัญแม่จะถอดให้ลูกมังละ
เปลวสี
ท่านพ่อ
เอาท่านพี่
ฟังอะไร
ท่านพี่
ที่เจ้ากำลังทำอะไร
อ๋อ กำลังทำอะไรก็จะมอบแหวนให้กับลูกยามลูกออกศึกสงครามแหวนวงนี้ อาจจะทดแทนคิดถึงแม่และพ่อได้ไงจ๊ะพี่
เปลวสี เจ้าลืมแล้วหรือ ถ้าแหวนวงนี้ เมื่อยามถูกถอดออก มันจะเกิดขึ้นอะไร บั้นปลายชีวิต
ท่านพี่ ท่านพี่คิดมากแล้ว จริงอยู่ โหรได้เคยทำนายเอาไว้ ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องประหาร แต่พี่เห็นไหม จนมังลายเนี่ยเติบโตเป็นหนุ่มใหญ่นะครานี้ ไม่เห็นมีเกิดอะไรเกิดขึ้นเลยเหตุร้ายก็ไม่เห็นมีท่านพี่จะยึดติดอะไรกันเหรอคะ
ใช่จริงด้วยขอรับ
เชื่อเมียเถิด ใช่
ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยครอบครัวก็มีความสุขดีนะขอรับ
จริงนะ
นะคะ
ข้าคงคิดกระมัง พ่อเป็นห่วงบุตรชายมังลายลูกรัก เอาเถิด เจ้าย่อมรู้ดีแล้ว คำสั่งขององค์มังนรธา ให้พ่อขุนบังมังสุรนาถ
มีการใดเหรือพ่อ
ให้เจ้า ทำเพื่อหน้าที่ประเทศชาติบ้านเมือง
ให้ข้ามังรายทำอะไร
พ่อต้องการให้เจ้า
หรือท่านพ่อ
ปลอมตน เข้าสู่แผนผังเมืองสุพรรณ โดยการครั้งนี้ ห้ามให้ใครล่วงรู้ ว่าเจ้า ไม่ใช่ชายชาติพม่าปุระวดี พ่อฝากความหวังชีวิตทุกอย่าง ไว้กับเจ้า เมื่อถึงครานั้น สืบพอคู่ประตูรบ เรารวมกำลังพรั่งพร้อม วันนั้น เราจะบุกโจมตี แม้แต่แผ่นดินสุพรรณ สู่กรุงศรีอยุธยา ทำหน้าที่นะลูก
ราย ฟังแม่นะลูก ศึกสงครามมันเกิดได้ทุกครา แต่ถ้าลูกพูดอยู่เมื่อสักครู่นี้ ยามที่ลูกออกศึกสงคราม ห่างพ่อและกับแม่ ไม่มีสิ่งใดยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกได้เลย เอาเถอะลูก แหวนวงนี้ เป็นแหวนความรัก ระหว่างแม่กับพ่อ อยู่รวมในแหวนวงนี้เป็นน้ำหนึ่งอันเดียว เป็นความรักของแม่กับพ่อ มอบให้กับลูกนะลูกนะ
โอ้ดีเลยเป็นมงคลดีมากเลย
แม่ ท่านพ่อ ถ้าข้าหลีกเลี่ยงการฆ่าคนได้ ข้าจะทำ พ่อวางใจข้าเถิด
พ่อขอบใจเจ้า
ท่านแม่ด้วย
มังลาย พ่อขอ ให้พระ คุ้มภัย โอ้มังลายลูกข้านั้น จงเป็นสโลแกน สืบแผนการ เมืองสุพรรณ มั่นหมาย
ชีวิตเรา
พ่อฝากความหวังไว้กับ้เจ้าด้วยมังลาย
เจา มัง ราย มาเกิดเป็นชาย
เจ้าอย่าคิดมากเปลวสี
ร่วมชาติ แม่ เปลวสีพ่อนี้
ฝากลูกข้าด้วย
ขอรับผม
มังสุรนาถ ก่อนจะ นิราชมังราย ในส่วนลึก นึกประหลาด รักดังเครือญาติอโยธยา ดวงจิตสนอง อย่ามองหน้า รักเหมือนบิดารู้ได้
เจ้าเปลวสี มีความสุข ยามเห็นลูก หยุดรบ อยากจะหลีกลี่ หลีกหลบ เมื่อยามออกรบ มังราย ผัวเอ่ยซ้ำคำสั่ง ให้นางต้องห่างวันนี้ สู่อโยธยาอย่าลี
แม่ผู้เป็นห่วง
แพ้พัง ทางนี้ที่ไร
อย่างว่าล่ะครับเป็นลูกคนเดียวครับ
แม่อยากเอ่ยย้ำห้ามไม่อยู
เปลวสี่
ให้ลูกได้รู้แม่รัก แม่ขอมอบแหวน เป็นของฝาก เป็นสัญลักษณ์ ให้ไว้ แม่ขอมอบแหวนนางห่างต่างหน้า เป็นสัญญา ห่วงใย
ไม่ต้องห่วงแล้วครับท่านเดี๋ยวผมจะตาม
ข้าไปก่อนนะแม่
ข้าฝาก
พ่อท่านข้าไปก่อน
ไปดูแลให้ครับ
ไปเถิด
บังลาย
พ่อขอให้เจ้า
บังลาย
เดินทางโชคดี มังลายลูกพ่อ
ลาแล้วครับ
บังลายลูกแม่
ไม่ต้องห่วงครับคุณหญิง
เดี๋ยวข้าจะรีบกลับมาหาแม่นะ ไป
เชิญครับ
บังลาย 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 บังลาย